ไอติมไหมครับ เอาไอติมรสอะไรครับ
เอาไอติมรสสตรอเบอรี่ค่ะ
ได้ครับ
ใส่ถ้วยนะคะ
ได้ครับ เอาใส่คนใส่ถ้วยครับ
ใส่ถ้วยค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวตักให้นะครับรอแป๊บนึงนะ
ทำไมพ่อค้าเลียมือล่ะคะ
ถ้ามันเลอะนี่ครับ
อ๋อ อือหือน่ากินจังเลย อุ้ยเดี๋ยว พ่อค้าตักไอติมให้ลูกค้าแล้วทำไมเอาไปช้อนไปอมล่ะคะ โอ้ย เอาเร็วค่ะเร็วเร็วจะได้กินไหมเนี่ย เออ โอ้ยพ่อค้าค่ะน้ำลายพ่อค้ามันลงไปแบบนี้อ่ะแล้วลูกค้าจะกินยังไงคะเนี่ย แปรงฟันหรือยังคะ แปรงหรือยังคะ
เย้เลยครับ
แปรงแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โหนะ พ่อค้าคะแบบนี้ไม่ซื้อแล้วนะคะ
ชื่อนี่
ไม่ซื้อหรอกค่ะ มันสกปรกเกิน
แค่นี้เลยครับ
แค่นี้เหรอ อันนี้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่กี่บาท กี่บาทคะ
50 บาทค่ะ
55 บาท
ใช่
โอ้ my god ไหนไหนขอดู55 บาท โอ้ งั้นขอกินก่อนนะคะ55 บาท คุ้มมาก
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ ขอแบบซื้อกลับบ้านหน่อยค่ะ เอาใส่โคนได้ไหมคะ ค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ เอาใส่โคนอีกคนนึงค่ะ
ตาคะ
ได้เลย
เอาไม่ให้ป๋าเลยครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ลูกค้าเยอะไหมคะ
ลูกค้าเยอะเลย
หรอ วันนี้ขายไปได้กี่อันแล้วคะ
สั่งอันไปเลย
2 อันไปแล้ว ไหนบอกว่าลูกค้าเยอะไง ว้ายอะไร
ยี่ไม่กล้าเลย
ไม่เอาค่ะ เอาใส่ที่ฉันเลยค่ะ ว้าย ทำไมพ่อค้าทำแบบนี้ล่ะคะ โอ้
ตักไม่ได้
มีหน้าขายได้วันละ2 อัน เพราะว่าคุณทำแบบนี้ใช่ไหมคะ ลูกค้าก็เลยไม่มาซื้อเนี่ย ช้อนนี่มันนี่เสร็จแล้วเหรอคะ อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้กี่บาท
55 บาท
55 บาทค่ะ เอาท็อปปิ้งด้วยค่ะ
ช้อปปิ้งเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวใส่ช้อปปิ้งให้นะ
ได้ค่ะ
ช่วยจู้ไม้หน่อย ขอบคุณค่ะ ปิดแล้วครับ กลับบ้านแล้วเลยครับ
โอเค บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายครับ วันนี้อ้าวร้อนจะไปรับบัญชีดีกว่า
ไอติมไหมคะไอติมไหมคะ
อ้า วจีครับ
รับอะไรดีคะ
เอารับไอติมหนึ่งถ้วยครับ
หนึ่งถ้วยใส่ท็อปปิ้งไหมคะ
แบบนี้ครับไม่ต้องใส่ท็อปปิ้งครับ
แบบนี้ ไม่ต้องใส่ท็อปปิ้งทำไมอะคะไม่ชอบกินเหรอคะ
ไม่ชอบกินครับ
เพราะว่าอะไรอะคะ
แต่ไม่อร่อย
ท็อปปิ้งร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ
แต่ว่ากินไอติมอย่างเดียว
อ๋ออยากกินไอติมอย่างเดียวค่ะมีตังค์ไหมคะ
มีครับ
ที่ไหนอะ
ในกระเป๋าอยู่นี่นี่
อ๋อสักครู่นะคะเอาอะไรนะคะใส่ถ้วยหรือใส่โคนนะคะ
ใส่โคน
ใส่โคนเหรอคะ
แล้วก็เอาแบบนี้เลยครับ
แบบนี้คืออะไรคะ
เอาไอติมครับ
3 บาท3 บาทเหรอคะ
เอาหนึ่งถ้วยครับ
เอาหนึ่งถ้วย สรุปใส่โคนหรือว่าใส่ถ้วยคะ
เอาโคนกับถ้วยครับ
สองอย่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับ อร่อยจังเลย
ไอติมรสมะนาวได้แล้วค่ะ ไหนรสมะนาวอยู่ทางไหนคะ
ครับ
ไหนรสสตรอเบอรี่อยู่ทางไหนคะ
ไงรสสตรอเบอรี่ครับ กินสองสีเลย
ได้ค่ะกี่บาทนะคะ
วันนี้แต่งร้าน
สวยคะ
กินเป็นแบบเมื่อไหร่ครับ
แต่ไอติมแบบไหนอะยังไงนะ
เป็นแบบตอนมืดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เอาอันนี้ใส่ไหมคะใส่ไหมโอเคค่ะแล้วลูกชิ้นใส่ไหมคะลูกชิ้น
ใช่ครับ
โอเคนะคะไป
ว้าว
ค่ะลูกค้า โอ้โหใครให้ตังค์มาเยอะจังเลย มีต้องทอนไหมคะเนี่ย ให้หมดเลยเหรอคะเหมาร้านได้เลยนะเนี่ย จะมากินกี่ครั้งคะเนี่ย
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างเย็นอร่อยไหม
แกไม่ชอบกินช้อปปิ้งอ่ะ
ไม่ชอบกินท็อปปิ้งเอาไว้ตรงนั้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ค้ากินเองค่ะ ถ้าคุณกินอันนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาแบบโคนด้วยไหมคะ
ได้ครับ
ไอติมจ๋าช่วยแม่ค้าขายหน่อยจ้า
ไอติมครับไอติมครับแบบคุณอ่ะ
โอเคแบบนี้นะเดี๋ยวตักแบบโคนให้ค่ะ
โอเคครับ จะเป็นโคนเลยครับ สียางออกมาแล้ว
ได้ค่ะถือไว้ค่ะ ได้กันนะคะยังไม่ใส่ไอติมค่ะลูกค้า
แม่ไม่ต้องเอาช้อปปิ้งนะ
ได้ค่ะ ชิม ที่เราสั่งที่ตักไอติมให้ลูกค้า อย่าเพิ่งค่ะลูกค้าอย่าเพิ่งเลียค่ะ ลูกค้าอย่าเพิ่งเลียค่ะ
เดี๋ยวหน้านี้อ่ะ
อ๋อมา ว้ายไอติมกระโดดออกทำไมคะ
เพราะว่ามันมีกบเปล่าเพราะมีกบเปล่า
เหรอไอติมกินกบเข้าไปหรือเปล่าอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งเลียค่ะยังไม่เสร็จเลยนะคะ อ้าวไม่เป็นไรแถมให้อีกค่ะ โอเคค่ะ
เห็นหรือยังครับ
สักครู่นะคะกดเข้าไปก่อนค่ะคุณเดินอยู่นิ่งๆหน่อยนะคะโอเคเรียบร้อยค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อย